จะยอมไหมเขมรเคลมเกาะกูดไทย เกาะเล็กที่ใหญ่ด้วยความงามและทรัพย์ใต้ดิน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาตามติดสถานการณ์ข่าวสารที่เกิดขึ้นกันทั้งทางฝั่งไทยยุโรปและทั่วโลกกันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเทศไทยของเรา ประเทศไทยของเรานะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมามันมีเรื่องราวเกิดขึ้นอยู่เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับทางฝั่งตะวันออกของประเทศไทย คงจะพอกันเดาได้นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเกาะกูดที่เป็นกรณีพิพาทและเป็นข่าวที่สร้างความฮือฮาเกิดขึ้นในประเทศไทยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา สรุปแล้วว่าเกาะกูดนั้นเป็นของใครกันแน่นะครับ กระแสการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของกรณีพิพาทในพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับเพื่อนบ้านของเรา นั่นคือกัมพูชานั่นเองนะครับ กรณีพิพาทข้อนี้ค่อนข้างที่จะร้อนแรงนะครับ ตอนนี้เพราะว่าเกาะกูดนั้นถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับ แต่ความเล็กของเกาะนั้นไม่ได้ทำให้ปริมาณของความพิพาทความไม่ถูกใจกันกับกัมพูชานั้นลดน้อยลง แต่เกาะเล็กๆน้อยๆตัวนี้นะครับ อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติพื้นที่ชายหาดที่สวยงาม มันก็เลยเกิดการแข่งแย่งเพื่อหาผลประโยชน์ เพื่อตักตวงผลประโยชน์จากบริเวณที่อยู่ภายในรอบๆเกาะตรงนี้ โดยทางฝั่งเขมรเองนะครับ กัมพูชาเองเนี่ยก็ได้พยายามที่จะเคลมเกาะกูดว่าเป็นพื้นที่ของพวกเขามาตั้งแต่ 54 ปีที่แล้วนะครับ เรื่องราวการอ้างสิทธิของกัมพูชาอีกครั้งเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเกาะกูดนั้นมีความสำคัญขนาดไหนจึงทำให้ฝรั่ง ทางฝั่งของเขมรนะครับอยากได้และเขาก็ใช้เหตุผลอะไรมาอ้างกรรมสิทธิ์ วันนี้นะครับเราจะมาสาธยายมาพูดให้ฟังว่าเรื่องราวข่าวของเกาะกูดนั้นโดยประวัติแล้วมันเริ่มต้นยังไงและมีข้อตกลงอะไรกันบ้างที่เรากับเขมรและผู้ที่เกี่ยวข้องอีกประชาติหนึ่งก็คือฝรั่งเศสได้ทำข้อตกลงกันไว้ ก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักพื้นที่เกาะกูดกันก่อน พื้นที่ตอนนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเกาะกูดเป็นยังไงมีใครอยู่อาศัยและในทางปฏิบัติเนี่ยประเทศไหนดูแลกันอยู่จัดการพื้นที่ตรงอยู่นะครับคำตอบก็คือประเทศไทยของเรานั่นเองครับตอนนี้เกาะกูดถึงแม้ว่าจะถูกอ้างสิทธิ์จากทางฝั่งเขมรนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับผู้ที่อยู่อาศัยในเกาะกูดเนี่ยที่มีพื้นที่ประมาณ162ตารางเมตรเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่อาศัยสัญชาติไทยที่มีจำนวนประชากรอยู่ราวๆ 1,715 คน โดยพื้นที่เกาะกูดนะครับเป็นหนึ่งใน2ตำบลของอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดที่2ตำบลเนี่ยนะครับประกอบไปด้วย เกาะ2เกาะเท่านั้นนั่นเองก็คือ 1 เกาะหมากที่ประกอบไปด้วยหมู่บ้าน 2 หมู่บ้าน และเกาะเกาะกูดที่มีอยู่ 6 หมู่บ้านนั่นเอง ซึ่งเกาะกูดนี้นะครับก็มีความสำคัญต่อประเทศไทยยังไง เพราะว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงและสำคัญนะครับ ทะเลสวยงามมากๆเลยนะครับอันที่2ก็คือเรื่องของความสำคัญทางยุทธศาสตร์ เพราะว่าเกาะกูดนะครับมันเป็นเกาะที่เรียกได้ว่าอยู่ทางฝั่งตะวันออกที่สุดในพื้นที่น่านน้ำของประเทศไทย คืออยู่ตะวันออกสุดของน่านน้ำประเทศไทยนั่นเอง ซึ่งก็มีความสำคัญทางด้านยุทธศาสตร์ทหารเพราะนะครับว่าเพราะมีความจำเป็นก็คือมีทรัพยากรใต้ทะเลนะครับ และก็มีทรัพยากรทางทะเลที่สำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประมง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรต่างๆ ที่โดดเด่นมากที่สุดนี่นะครับ ก็คือแหล่งปิโตรเลียมใต้ทะเลนะครับที่มีมูลค่าราวๆก็ประมาณล้านล้านกว่าบาทนะครับด้วยไอ้เจ้าปริมาณมูลค่าทรัพยากรปิโตรเลียมใต้ท้องทะเลที่มีมูลค่าถึงประมาณ1ล้านล้านบาทนี่แหละครับมันจึงกลายเป็นเหตุผลที่ทางเขมรนั้นก็อยากได้ตรงนี้ และเขาก็หาเหตุผลของเขาเองนะครับเพื่อมาอ้างสิทธิตรงนี้ ซึ่งเรามาดูทางประวัติศาสตร์กันว่าเดิมทีเนี่ยเกาะกูดนะครับมันก็เป็นของใครมาก่อน ใครเป็นผู้ครอบครองคนแรกระหว่างเขมรหรือไทย ซึ่งอันนี้นะครับเราจะไม่ขอย้อนกลับไปถึงยุคอยุธยานะครับเพราะว่านั่นมันจะไกลเกินไป เพราะตอนนั้นนะครับคำว่าประเทศไทยเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยซ้ำเมืองต่างๆ นี่ก็มีศักดิ์เป็นนครรัฐของตัวเองที่ยังไม่ได้มีการคำว่าชาติชัดเจนเหมือนในปัจจุบัน พื้นที่มันก็เลยสลับสับเปลี่ยนขึ้นอยู่กับว่าการสวามิภักดิ์ต่ออาณาจักรที่มีอำนาจมากกว่า แต่ถ้าเกิดเรามา ดูคำว่าประเทศไทยเราในปัจจุบันเนี่ยครับสิ่งที่เป็นรากฐานและก็วิวัฒนาการมาเป็นประเทศไทยของเรานั้นเนี่ยก็อาจจะวัดได้ว่า เริ่มตั้งแต่ช่วงรัตนโกสินทร์ซึ่งก็เหตุการณ์ของเราเนี่ยนะครับมันจะเกิดในช่วงรัตนโกสินทร์ศก125นะครับถ้าเทียบเป็นคริสตศักราชก็จะอยู่ประมาณช่วงปีคริสตศักราช 1907 นะครับในตอนนั้นนะครับหลังจากที่ช่วงเหตุการณ์รศ112 ไม่นานนะครับสงครามระหว่างอาณาจักรสยามกับสาธารณรัฐฝรั่งเศสก็ได้มีข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรขึ้นมาฉบับหนึ่งในเรื่องของการเจรจานะครับขอพื้นที่เมืองด่านซ้ายและก็เมืองตราดรวมถึงเกาะต่างๆที่อยู่ภายใต้แหลมสิงห์ลงไปจนถึงเกาะกูดนี่แหละครับคืนให้แก่กรุงสยามนะครับเพื่อแลกกับเมืองสามเมืองที่ทางสยามต้องเสียไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นลายลักษณ์อักษร หรือเป็นหลักประกันอันแรกที่ทางฝรั่งเศสในตอนนั้นนะครับเป็นข้อตกลงยกพื้นที่ต่างๆ รวมถึงเกาะกูดเนี่ยให้แก่เรา ซึ่งเวลาก็ผ่านมานานครับประมาณ 40 กว่าปีในช่วงคริสตศักราช 1953 นะครับกัมพูชาเนี่ยครับก็ได้มีการได้รับเอกราชจากทางฝรั่งเศส ซึ่งก็เป็นผลพวงจากการพ่ายแพ้สงครามอินโดจีน ซึ่งนั่นก็รวมมาถึงประเทศอย่างลาวเวียดนามเหมือนกันนะครับ และนั่นเองนะครับเวลาที่ผ่านไปนะครับจนกระทั่งล่วงมาถึงปี 1972 จุดนี้แหละครับที่นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของข้อพิพาทเกาะกูดคืออยู่ดีๆนะครับเขมรเนี่ยก็เคลมว่าเกาะกูดนี่ก็เป็นพื้นที่ของกัมพูชา เพราะทางกัมพูชาได้ประกาศอ้างเขตพื้นที่ไหลทวีปทางทะเล ซึ่งก็ได้ลากเส้นนะครับผ่านเกาะกูดเป็นเส้นตรงลงไปเลย ซึ่งพอเขมรทำอย่างนี้บ้างไทยเราก็บอกว่าเอ้าอยู่ดีๆคุณจะมาลากเส้นอย่างนี้ได้ยังไง ในปี 1973 นะครับไทยเลยก็ลากเส้นบ้างนะครับโดยก็ใช้จุดเริ่มต้นนะครับจากพื้นที่เดียวกันกับเขมรนี่แหละนั่นก็คือหลักเขตที่ 73 ตัดลากออกไป ผลในองศาที่ต่างกันมันก็เลยกลายเป็นอ้างกรรมสิทธิ์แบบเดียวกันแบบเขมรนี่แหละครับมันก็เลยถูกอ้างและก็ทับซ้อนกันการอ้างกรรมสิทธิ์ของทั้งสองประเทศนะครับทับซ้อนกันมันมีพื้นที่ทับซ้อนกันเกาะกูดเนี่ยนะครับถึงประมาณ 2.6 หมื่นตารางเมตรเลยทีเดียวจากการอ้างสิทธิพื้นที่ที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับทำให้มันไปทับซ้อนพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านอีก2ประเทศด้วยกันก็คือเวียดนามและมาเลเซีย แต่รัฐบาลของไทยเรานะครับก็สามารถทำการเจรจาและก็ทำข้อตกลงพื้นที่พิพาทกรณีเหล่านี้กับทั้งสองประเทศได้สำเร็จนะครับก็จะเหลือเพียงกัมพูชานี่แหละครับเหตุการณ์นะครับมันก็เป็นแบบนี้เรื่อยมาเกาะกูดนะครับยังอยู่ในอธิปไตยของไทยในปัจจุบันก็ยังมีคนเชื้อสายไทยกองทัพไทยยังดูแลอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับจนกระทั่งในปี 2514 นะครับในยุคของรัฐบาล ท่านทักษิณชินวัตรนี่แหละครับก็ได้มีการสร้างสิ่งที่เรียกว่า MOU 2544 ขึ้นมานะครับเพื่อทำข้อตกลงร่วมกันพัฒนากับทางกัมพูชาและก็เป็นการจัดการกรณีพิพาทในเกาะกูดไปในตัวด้วยนะครับซึ่งข้อตกลงนั้นนะครับมันก็มีสองหัวข้อหลักๆนั่นก็คือ 1. ตกลงในการพัฒนาแหล่งปิโตรเลียมร่วมกันก็คือพัฒนาและแบ่งผลประโยชน์ด้วยกันนั่นเองและ2ก็คือข้อตกลงแบ่งดินแดนซึ่งอันนี้นะครับก็ต้องเจรจากันอีกทีนะครับว่าจะแบ่งกันยังไงโดยที่พอทางรัฐบาลทักษิณนะครับได้สร้างสิ่งที่เป็นข้อตกลงขึ้นมาฉบับนี้นะครับบางฝ่ายในประเทศไทยเรานี่แหละครับก็ไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงดังกล่าวก็ออกมาคัดค้านกันบอกว่านะครับเป็นการมอบอธิปไตยให้กับต่างชาติมั่งซึ่งพอในสมัยของ รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์นะครับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยก็ดิ่งเหวลงไปและก็ในเรื่องของการเจรจาเรื่องของกรณีพิพาทของเกาะกูดมันก็เลยไม่มีการพัฒนาไปเท่าที่ควรมันก็เลยกลายเป็นเรื่อง ที่ต้องมีการรบราฆ่าฟันกันสำหรับไทยกับเขมรในช่วงหนึ่งนะครับ และก็ข้อตกลงต่างๆก็ถูกชะงักไป และก็ในสมัยรัฐบาลพิสิทธิ์รู้สึกว่าจะมีการขู่ด้วยนะครับว่าหากถ้ายังเป็นอยู่อย่างนี้ประเทศไทยจะออกจาก MOU นั้นสุดท้ายก็ไม่ได้ออกนะครับและก็เลื่อนมาถึงรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยครับก็ได้มีการพยายามที่จะทำข้อตกลงให้บรรลุแต่ก็ถูกรัฐประหารเสียก่อนนะครับพอมาเป็นยุคของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับก็ได้มีการประชุมลับกันเกิดขึ้นนะครับซึ่งก็ ไม่ใช่ M ก็ยังใช้ MOU เดิมนะครับแต่ก็มีความพยายามที่จะยุติข้อพิพาทเกาะกูดนี้แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จนะครับจนเลื่อยมาถึง รัฐบาลปัจจุบันของคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับก็เริ่มมีความพยายามจะเอาข้อตกลงนี้นะครับหรือฟื้นขึ้นมาอีกทีโดยที่อเจนดาหลักของรอบนี้ก็คือการทำยังไงให้ได้ประเทศไทยเนี่ยนะครับได้แหล่งปิโตรเลียมเนี่ยมากที่สุดได้ประโยชน์จากแหล่งปิโตรเลียมนี้มากที่สุดนะครับโดยที่ไม่เสียดินแดนเกาะกูดเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ยังคงคัดค้านกับข้อตกลงนี้นะครับบอกว่าจะเป็นการที่ประเทศไทยเนี่ยเสียผลประโยชน์เสียดินแดนไปโดยที่พอเรื่องนี้กลายเป็นกระแสปุ๊บนะครับหลายหน่วยงานนะครับหลายบุคคลทางภาครัฐนะครับก็ได้ออกมาให้ความคิดเห็นในมุมที่แตกต่างกันออกไปอย่างเหล่าทัพเนี่ยเขาก็ออกมายืนการนะครับว่าจะไม่ยอมเสียเกาะกูดหรือพื้นที่ใดๆก็ตามให้กับกัมพูชาไปแม้แต่นิดเดียวบางคนก็ออกมาบอกว่าถ้าเขมร จะพยายามยึดเกาะกูดด้วยกำลังทางทหารเนี่ยนะครับประเทศไทยเราก็เตรียมประกาศสงครามได้เลยซึ่งอันนี้ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงนะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายฝ่ายนะครับที่ออกมาบอกว่าข้อพิพาทนี้นะครับจำเป็นจะต้องยุติลงไม่อย่างนั้นนะครับจะไม่มีใครนะครับได้ทรัพยากรธรรมชาติก็คือจะไม่ได้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติตรงนี้นะครับได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองซึ่งอันนี้นะครับก็แล้วแต่นะครับว่าจะมุมมองในด้านไหนถ้าทุกคนเป็นรัฐบาลเนี่ยทุกคนมีอำนาจตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับจะเลือกแนวทางใดในการยุติกรณีข้อพิพาทข้อนี้นะครับร่วมแสดงความคิดเห็นลงในใต้คอมเมนต์นะครับก็จะได้เป็นการแลกเปลี่ยน ความรู้กันแลกเปลี่ยนแนวทางการตัดสินใจในกรณีเกาะกูดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับ ร่วมเป็นกำลังใจทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ